Why always Bitcoin ทำไมสาวก Bitcoin เบอร์ต้นๆของโลกอย่าง Michael Saylor ถึงไม่ยอมชายตามองเหรียญอื่นเลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมปุงคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ช่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์การเงินการลงทุนในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมุมมองการลงทุนของนักลงทุนท่านหนึ่งที่ถือเป็นไอคอนคนสำคัญของวงการคริปโตเคอเรนซีนั่นก็คือ Michael Saylor ที่ช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีชื่อเขาอยู่ตามพาดหัวข่าวอยู่บ่อยๆ ที่เป็นข่าวร่วมกับอีลอน มัสก์ที่มีการถกเถียงกันว่าตกลงแล้วเนี่ยบิตคอยน์ทำให้โลกร้อนหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นกลไกหนึ่งในการผลักดันการใช้พลังงานทดแทนในโลกด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่าทีของอีลอน มัสก์กับ Michael Saylor เนี่ยก็ดูจะตั้งองค์กรมาร่วมมือกันในการสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนในการขุดบิตคอยน์นะครับ จากตอนแรกที่ดูจะเถียงกันเนี่ยสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะจบแบบ happy ending นะครับ ถึงแม้จะตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่ม Bitcoin Maximalism ที่แบบวิจารณ์ว่าทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ Bitcoin Centralized มากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับในตัว Michael Saylor เลยเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจอุดมการณ์ของ Bitcoin อย่างมาก ๆ เลยนะครับด้วยประวัติคร่าวๆของเขาเนี่ยเขาเป็น CEO ของบริษัท MicroStrategy นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านโซลูชันต่างๆ กับ Business ที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งตัวของ Michael Saylor เองเนี่ยก็จบจากสถาบัน MIT ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นแบบเด็ก nerd nerd เด็ก geek แบบสายคอมคนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งความพิเศษของ Michael Saylor เนี่ยคือบริษัท MicroStrategy เนี่ยเป็นเจ้าของ Bitcoin มากถึง 91,000 Bitcoin เลยนะครับ โดยตัวเลข 91,000 Bitcoin เนี่ยทำให้ MicroStrategy เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลก โอเคแหละตัวเลข 91,000 Bitcoin เนี่ยมันอาจจะดูน้อยกว่าทาง Grayscale ที่เป็นเจ้าของ 500,000 กว่า Bitcoin นะ แต่ว่าทำไมถึงบอกว่า MicroStrategy อ่ะถือมากที่สุด เพราะว่าตัวของ Grayscale อ่ะมันเป็น trust นะครับ ก็คือกองทุน เพราะฉะนั้นในเงินที่นำมาลงทุนอ่ะมันไม่ใช่เงินของ Grayscale เอง แต่ว่าเป็นเงินที่ระดมทุนมาจากนักลงทุนต่างๆ แต่ว่าตัวของ MicroStrategy เนี่ยเงินที่เขาลงทุนใน Bitcoin อ่ะมันเป็นเงินของตัวบริษัทเองนะครับ ซึ่ง MicroStrategy เนี่ยถือ Bitcoin มากถึง 25% ของ portfolio เลยนะครับ คือเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีสัดส่วนมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการที่ MicroStrategy ตัดสินใจถือ Bitcoin มากขนาดนี้นี่แน่นอนว่าคงไม่ใช่การสุ่มเดาแบบเล่น ๆ แน่นอน แต่ว่าเบื้องหลังนั้นเนี่ยคงจะเต็มไปด้วยการวิเคราะห์วิจัยข้อมูลต่างๆนะครับ จนสุดท้ายสรุปออกมาเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเออบริษัทเราเนี่ยควรจะลง Bitcoin เยอะๆนะฮะ ซึ่งมันก็คงไม่แปลกอะไรนะครับ ในแง่ว่าตัวของ MicroStrategy เนี่ยเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทำความเข้าใจ Bitcoin ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยได้ไม่ยากนะครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ MicroStrategy เนี่ยกลับแทบจะไม่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นๆเลยนะครับ เพราะอย่างที่คุณทราบว่าตอนนี้เนี่ยตลาดของคริปโตเคอเรนซี DeFi NFT เนี่ยโอ้โหมันใหญ่มากครับ มันมีอะไรให้เลือกมากกว่า Bitcoin อีกเยอะ ซึ่งถ้าจะบอกว่า MicroStrategy ไม่รู้เลยเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้แน่นอน มันก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกที่จะลงทุนเหรียญ อื่นๆเลย เมื่อเทียบกับทาง Grayscale เนี่ยที่เขามี trust ของเหรียญต่างๆ ให้เลือกมากมายเลย แล้วก็มี Research Report เพื่อให้ข้อมูลเบื้องหลังนะครับว่าโอกาสและความเสี่ยงของเหรียญต่างๆนี่เป็นยังไงทำไมพวกเขาถึงมองว่าเหรียญนี้น่าลงทุนแล้วก็เปิด trust ขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนนะครับ แน่นอนว่าพอมันน่าสงสัยขนาดนี้เนี่ยก็เลยมีคนไปถาม Michael Saylor นะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ลงทุนเอาคอยบ้างล่ะแบบเหรียญอื่นๆ นอกจากบิตคอยอย่างเงี้ยซึ่ง Michael Saylor เขาก็ได้ตอบคำถามนี้แถมได้ให้มุมมองเกี่ยวกับเอาคอยต่างๆ ด้วยนะครับ โดย point แรกเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงถือแต่บิตคอยนะครับเขาได้อธิบายว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไร ซึ่งตัว Michael Saylor เขาได้ทำการแบ่งนักลงทุนในตลาดเนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มนั่นเองนะครับ กลุ่มแรกเขาตั้งชื่อว่า Saver นะครับหรือว่าผู้คนที่เก็บออมตั้งใจออมเงินนั่นเอง โดยกลุ่มคนเหล่านี้จะตามหาสินทรัพย์ที่เป็น store of value ที่ดีที่สุดเพื่อจะเก็บออมมันไว้นะครับ โดย Michael Saylor เนี่ยตั้งชื่อให้สินทรัพย์นั้นว่า strong currency นะครับ เขาบอกว่า convert their money into a strong currency ก็คือทุกๆ ครั้งที่ได้เงินมาเนี่ยแล้วตั้งใจจะเก็บออมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเงินของเขาเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปของสกุลเงินตราใดก็ตามเนี่ยให้กลับกลายเป็นตัวของ strong money นั่นเอง ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเขาตั้งชื่อว่า investor นะครับ ถ้าแปลตรงๆก็คือนักลงทุน แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาจะหมายถึงกลุ่มของนักลงทุนสถาบันที่มีการจัด portfolio ต่างๆนะครับ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จะโฟกัสกับการจัดสัดส่วน portfolio ให้รับมือความเสี่ยงต่างๆ ในแต่ละสถานการณ์ได้นั่นเอง ส่วนในกลุ่มที่3เนี่ย Michael Saylor เรียกว่า trader นะครับหรือว่านักเก็งกำไร ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จะโฟกัสกับการใช้เครื่องมือด้านอนุพันธ์ derivative ต่างๆ ให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดนะครับ ซึ่งเขาก็จะชี้ให้เห็นว่านักลงทุนทั้ง 3 กลุ่มนี้ก็จะมีจุดโฟกัสที่มันต่างกันทำให้เครื่องมือในการลงทุน แล้วก็แนวคิดในการเลือกสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันต่างกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวของ Michael Saylor เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนกลุ่มแรกนะครับก็คือ Saver นั่นเองคือเน้นเก็บออม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตามหาเนี่ยคือสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งตัวของ Michael Saylor ได้อธิบายว่าถ้าคุณได้เข้าใจตัวของคุณสมบัติต่างๆของ Bitcoin เนี่ยคุณจะรู้ว่ามันเป็น sound money ที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ซึ่งคำว่า sound money เนี่ยก็มีความหมายที่ลึกซึ้งพอสมควรนะครับ แต่ถ้าแปลแบบคร่าวๆก็คือมันเป็นสินทรัพย์ที่รักษาอำนาจในการซื้อไว้ได้นานที่สุดนะ ซึ่งแน่นอนว่า sound money ที่ดีที่สุดที่อยู่คู่กับโลกมาอย่างยาวนานนั่นก็คือทองคำนั่นเอง แต่ Michael Saylor มองว่าหลังจากเกิด Bitcoin ขึ้นมาเนี่ยทำให้ทองคำเนี่ยเสียตำแหน่ง sound money ที่ดีสุดไปเรียบร้อยแล้วนะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าทองคำจะรักษา purchasing power ได้ดีในแบบโลกแบบ global นะ แต่ด้วยความว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันได้พัฒนาไปไกลมากแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ sync ทองคำให้เข้ากับโลกอินเทอร์เน็ตได้แบบสมบูรณ์นะครับ คือมันพอจะทำได้อยู่ในแง่ว่าตั้งกองทุน ETF แต่ว่ามันก็ต้องมีกฎหมายรองรับอยู่ดีนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นเอง คือพอมันต้องใช้กฎหมายเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อจำกัดในหลาย ๆ พื้นที่ที่แบบว่ามีปัญหาทางด้านระบบการเงิน อย่างเช่นเวเนซุเอลาไนจีเรีย อาร์เจนตินาอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ ตัวของทองคำเนี่ยทำหน้าที่เป็น sound money ได้ไม่สมบูรณ์นะครับ คือมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่บิตคอยเองเนี่ยพอมันไร้ตัวตนแล้วไม่มีใครควบคุมมันได้เนี่ยมันก็เลยทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่า ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมายต่อให้กฎหมายห้ามยังไงเนี่ยถ้าคนอยากใช้ก็จะหาวิธีใช้ได้อยู่ดี แถมสามารถส่งมูลค่ากันข้ามไปข้ามมาได้ทั่วโลกนะครับคำถามต่อมาคือเอ้าเหรียญอื่นมันทำไม่ได้เหรออย่างตัวของ Ethereum อะไรอย่างงี้นะฮะซึ่ง Michael Saylor เขาก็ได้อธิบายว่าในมุมมองของเขาเนี่ยตัว altcoin อื่นๆเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเน้นด้านแอปพลิเคชันเป็นหลักนะครับซึ่งมันไม่ใช่ sound money แบบที่เขาตามหานั่นเอง อย่างตัวของ Ethereum นั้น Michael Saylor เขาก็มองว่ามันเป็นผู้นำด้านแอปพลิเคชันในบล็อกเชนเลยนะครับ คือถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กลุ่มนักลงทุนที่เป็น saver แบบเขาอะนะครับ แต่ว่ามันอาจจะตอบโจทย์กลุ่มนักลงทุนกลุ่มอื่นๆ อย่างเช่นกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับโดยเขาได้ทำการเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนเหรียญอื่นๆในเอาคอยที่มันไม่ใช่บิตคอยเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการที่คุณลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งมุมมองในการลงทุนหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็ต้องใช้การคาดการณ์ว่าไตรมาสหน้าปีหน้าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยบริษัทจะเติบโตได้แค่ไหน แล้วก็โอกาสและความเสี่ยงเป็นอย่างไร ควรจะถือสัดส่วนเท่าไหร่ของพอร์ตเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องถนัดของกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับที่เขาจะบริหาร portfolio ตลอดเวลาดูว่าสินทรัพย์ขึ้นลงอย่างไรอะไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ผู้บริหารวางแผนยังไง มีvision ยังไง การเมืองเศรษฐกิจต่างๆ จะส่งผลต่อบริษัทแค่ไหนนะครับซึ่ง Michael Saylor เนี่ยบอกว่าก็แล้วแต่คุณจะชอบนะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นมันปวดหัวนะครับ เพราะเขามองว่าการคาดการณ์แบบนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องไม่แน่นอนมากมายนะครับ ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตได้ โดยเขาได้ยกตัวอย่างเคสของเจฟเบโซสนะครับเมื่อปี 2015 ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่สุดท้ายเนี่ยจบด้วยชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แต่ว่าระหว่างที่อยู่ในช่วงหาเสียงเนี่ยทางเจฟเบโซสเนี่ยเขาได้วิพากษ์วิจารณ์ตัวของโดนัลด์ทรัมป์อย่างหนักเลยนะฮะทำให้ผู้คนเนี่ยคาดการณ์ว่าโอ้โห ถ้าเกิดว่าทรัมป์ชนะเนี่ยบริษัทของ Amazon ของเจฟเบโซสเนี่ยเละแน่นอน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทรัมป์ชนะจริงๆนะฮะ แต่ประเด็นก็คือหุ้น Amazon เนี่ยไม่ได้ร่วงตามที่คาดนะครับ แถม 12 เดือนหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยขึ้นมา 1 เด้งเลยนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีเหตุการณ์สำคัญมากมายที่เกิดขึ้นกับเจฟเบโซสอีกนะครับ อย่างเช่น กรณีการหย่าร้างกับภรรยาอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเวลาที่มันเป็นข่าวดีเนี่ยคนก็จะเชื่อมโยงว่าเอ๊ะหุ้นอเมซอนน่าจะขึ้นแน่เลย เวลาที่มันเป็นข่าวร้ายเนี่ยคนก็จะเชื่อมโยงว่ามันน่าจะทำให้อเมซอนเนี่ยร่วงนะ แต่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายๆครั้งมันก็ตรงข้ามนะฮะ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่หุ้นอเมซอนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหุ้นของบริษัทต่างๆ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกัน ก็คือมีข่าวออกมามากมายทั้งข่าวลบข่าวบวกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่ามันจะส่งผลยังไงต่อราคาจนกว่าราคาจะเฉลยออกมานั่นเอง ซึ่งมันก็เลยเป็นมุมมองเดียวกับที่ Michael Saylor มองเหรียญเอาคอยต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าตัวต้องลงทุนกับเหรียญเหล่านี้มันก็ต้องคาดการณ์อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ดูจะเสียเวลาโดยใช่เหตุ เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจอะเนาะ ก็ต้องโฟกัสเรื่องการทำธุรกิจของเขา เขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเสียเวลากับการวิเคราะห์เหรียญเหล่านี้เนี่ยสู้เป็น saver นะครับ เก็บบิตคอยดีกว่านั่นเอง แล้วเขายังได้พูดถึงกลุ่มนักลงทุนกลุ่มสุดท้ายก็คือเทรดเดอร์ด้วยนะครับ ว่าการเทรดระยะสั้นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะได้กำไรสมน้ำสมเนื้อเนี่ยมันคงจะต้องใช้ leverage ใช้ derivative ต่างๆเนี่ยอันนี้เขาก็จะพูดคล้ายๆรอพอเลยนะครับ คือเขามองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการใช้ derivative มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีความผันผวนที่สูงมากเกินไปนะครับระดับ 40-50%แบบนี้มันไม่สามารถเลือกเครื่องมือที่สามารถทำให้เราเป็นต่อในตลาดนี้ได้ และสุดท้ายเนี่ยก็จะแพ้ในที่สุด ทั้งหมดนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ Michael Saylor เนี่ยเขาเลือกที่จะโฟกัสเฉพาะ Bitcoin นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ตาม ก็มาสรุปคลิปนี้กันนะครับว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้าง ก็คือในคลิปนี้ผมได้นำเสนอบทวิเคราะห์มุมมองของ Michael Saylor นะครับที่เป็น CEO ของบริษัท MicroStrategy ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ถือครอง Bitcoin อันดับต้นๆของโลกน่าจะมากที่สุดนะก็คือประมาณ 90,000 กว่า Bitcoin นั่นเอง ซึ่งในแง่มุมว่าเขาเป็นบริษัทที่มีความเข้าใจเทคโนโลยีเนี่ยมันก็คงจะไม่แปลกอะไรที่เขาจะถือ Bitcoin มากขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่แปลกคือ MicroStrategy เนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นๆนอกจาก Bitcoin เลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยที่พอเขาเข้าใจคริปโตเคอเรนซีแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้โฟกัสเพียงแค่ Bitcoin แต่บริษัทเหล่านั้นเนี่ยมักจะเลือกกระจายความเสี่ยงไปที่เหรียญอื่นๆด้วย แต่กลับกันเนี่ยตัวของ MicroStrategy เนี่ยต่อให้เขาจะรู้เรื่องเทคโนโลยีลึกขนาดไหนเนี่ยแต่พวกเขาเนี่ยกลับโฟกัสกับการถือ Bitcoin เท่านั้นนะครับ ซึ่งสาเหตุนั้นเนี่ยตัวของ Michael Saylor ที่เป็น CEO เนี่ยเขาได้อธิบายว่าคือมันไม่ได้แปลว่าตัวของเอาคอยต่างๆเนี่ยมันไม่ดีนะครับ คือเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนักลงทุนจ๋าขนาดนั้น แต่ว่าเขาตั้งใจที่จะเก็บออมเงินนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่นักเก็บออมหรือว่า saver ตามหาเนี่ยมันไม่ใช่หุ้นของบริษัทตัวใดตัวหนึ่งที่มีอนาคตที่ดี หรือว่าเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรที่มี potential ว่าราคาจะขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะตามหาสิ่งที่เป็น sound money นะครับหรือว่าเป็นเงินที่สามารถรักษาอำนาจในการซื้อในระยะยาวได้นะครับ โดยที่ตัวมันเองสามารถใช้ได้แบบ global ทุกๆ ชุมชนนะครับ โดยที่ไม่ต้องมามีใครบังคับใช้ว่ามันใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้นั่นเอง คือถึงแม้ว่าจะห้ามยังไงเนี่ยตัวมันก็มีค่าอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเดิมเนี่ยสิ่งที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆเนี่ยก็คือทองคำนั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่มันเกิดบิตคอยขึ้นมาแล้วเนี่ยตัว Michael Saylor มองว่าด้วยคุณสมบัติต่างๆของบิตคอยเนี่ยมันได้เหนือกว่าทองคำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความมีตัวตนของทองคำเนี่ยทำให้มันไม่สามารถเข้าไปในโลกออนไลน์ เข้าไปในมือถือทุกเครื่องได้ แล้วก็มีกลไกในการป้องกันการถูกควบคุมจากรัฐบาลต่างๆนะ ซึ่งพอคุณสมบัติทุกอย่างพร้อมเนี่ยมันก็เลยทำให้ในระยะยาว long term เนี่ยเป็น 10 ปี100 ปีเนี่ยบิตคอยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่รักษาอำนาจในการซื้อได้มากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยที่เขาเลือกเก็บบิตคอยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับมันเกี่ยวกับว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ต้องคิดมากนะครับยังไงใน long term เนี่ยเขามองว่ามันเก็บมูลค่าได้อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของ Michael Saylor เท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันด้านล่างเลยนะครับ และสำหรับช่อง Digital Asset Live ช่องนี้ผมก็ตั้งใจทำมาเพื่อจะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับ Digital Asset Blockchain Cryptocurrency แล้วก็ NFT นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ถือว่าเป็นเทรนด์ขนาดใหญ่ของโลกที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของทุกๆคนแน่นอน เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงต้นในการพัฒนาเทคโนโลยีเท่านั้นทำให้มันมีความครุกรุ่นของข้อมูลต่างๆ มีความเข้าใจถูกเข้าใจผิดเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็มีการฉกฉวยโอกาสจากมิจฉาชีพต่างๆนะครับทำให้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่การศึกษาลำพังด้วยตัวคนเดียวเนี่ยจะสามารถทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย แต่กลับกันถ้าเรานำข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยมาถกเถียงกันมา discuss กันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง มีข้อมูลที่ผิดบ้างเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วหลังจากที่ได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาที่ทำให้ทุกๆ คนเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมปุงก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ